การเดินทางของจิตใจที่กล้าแกร่ง เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง กับค่ายลูกเสือวิสามัญ สกรระดับอำเภอเมืองระยอง สามวันสองคืน ที่เต็มไปด้วยความสนุก ความท้าทาย และการเรียนรู้ตลอดทุกย่างก้าว ทุกเสียงหัวเราะ ทุกบทเรียน คือช่วงเวลาที่อยู่ในใจตลอดไป ทันทีที่ก้าวเข้าสู่ค่าย นักศึกษาทุกคนได้เรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกันในแบบลูกเสือ ฝึกความรับผิดชอบ ร่วมแรงร่วมใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ฝึกระเบียบวินัย ทำอาหาร และกิจกรรมฐานต่างๆ แต่ละกิจกรรมล้วนช่วยพัฒนาให้ผู้เรียนได้ใช้ทักษะชีวิตจริง ทั้งความอดทน การสื่อสาร และการแก้ปัญหา แม้บางครั้งจะเหนื่อย แต่ทุกคนก็ไม่ยอมแพ้ เพราะรู้ว่าเราไม่ได้เดินคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเดินทางไกล หรือเกมผจญภัยกลางแจ้ง ลูกเสือของเราได้ฝึกทั้งกำลังกาย กำลังใจ และการทำงานเป็นทีม ทุกก้าวเดิน ทุกการตัดสินใจ ล้วนเกิดจากความร่วมมือและความเชื่อใจของเพื่อนๆ ได้เรียนรู้การฟันฝ่าอุปสรรค ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครคนเดียว แต่เป็นพลังของคำว่าพวกเรา ที่ทำให้ภารกิจสำเร็จได้ และเมื่อกิจกรรมดำเนินมาถึงช่วงสุดท้าย สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ทักษะหรือประสบการณ์ แต่เป็นมิตรภาพ ความไว้ใจ และความเข้าใจกัน หลายคนจากที่ไม่เคยพูดกัน กลับกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน หลายคนได้กล้าแสดงออก เป็นตัวของตนเอง และได้ค้นพบพลังในใจที่ไม่เคยรู้ว่ามี สามวันสองคืนอาจจะดูสั้น แต่บทเรียนที่ได้รับจากค่ายลูกเสือในครั้งนี้ กลับมีค่ามากกว่าคำว่าเวลา พวกเรากลับบ้านด้วยความประทับใจ และหัวใจที่พร้อมจะเติบโต นี่แหละคือพลังของการเรียนรู้นอกห้องเรียน ผ่านกิจกรรมลูกเสือที่เราภูมิใจ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระยอง